สวัสดีครับวันนี้กับพบกับช่อง Super King Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาดูโปรแกรมการแข่งขันวันที่ 14 ตุลารอบจัดอันดับ 5-8 แล้วก็รอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลสโมสรชายชนะเลิศแห่งเอเชีย 2021 ณ ศูนย์การค้า Terminal 21 จังหวัดนครราชสีมากันนะครับ เวลา 10 โมงครับ รอบจัดอันดับ 5-8 เซาท์กาศคลับพบ AGMK เวลาเที่ยงครึ่ง รอบอันดับ 5-8 คาสมาสปอร์ตคลับพบไดมอนด์ฟู้ดวีซีรอบรองชนะเลิศ เวลา 15:30 น.บูเรเวสติกอัลตามี พบอัลอาราบีสปอร์ตคลับ ทาง PPTV HD 36 รอบรองชนะเลิศอีกคู่นะครับ 18:30 น.นครราชสีมาคิมซีวีซีพบซีจานฟูรัสก็ติดตามได้ทาง PPTV HD 36 นะครับ ส่วน 2 คู่รอบจัดอันดับถ้าใครอยากดู ถ้ามีลิงก์เดี๋ยวจะมาแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ กดเข้าไปตัวคำอธิบาย จะมีลิงก์อยู่นะครับ ถ้ามีอยากจะมาแปะไว้นะครับ แต่วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว อาจจะพูดติดขัดเล็กน้อยต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ